เพิ่มประชากรลงในฐานข้อมูล JHCIS ค่ะ เราไปที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ประชากรค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เลือกบ้านเลขที่ หมู่และบ้านเลขที่ที่เราจะเพิ่มประชากรเข้าไปค่ะ กรณีที่เด็กเกิดใหม่อย่างเงี้ย หรือว่ามีคนย้ายเข้ามาเราก็จะเพิ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกบ้านเลขที่ค่ะ ก็จะขึ้นจำนวนสมาชิกในครอบครัวนั้นให้เราได้ดูนะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มประชากรค่ะ คลิกโอเค แล้วมันก็จะปรากฏเลข HN ขึ้นมาให้เราได้เห็นนะคะ แล้วเราก็เติมคำลงในช่องว่างนะคะ คำนำหน้า อย่างเช่นเคสนี้ก็จะเป็นเด็กชายนะคะ เป็นการเพิ่มเด็กเกิดใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อสกุลของคนที่เราจะเพิ่มลงไปค่ะ พิมพ์วันเดือนปีเกิดนะคะ เลือกวันเกิดค่ะ แล้วอายุเขาก็จะขึ้นให้เองเลยนะคะ คนนี้อายุแค่ 9 วัน แล้วก็มาเลือกตรงชื่อบิดามารดาค่ะ ถ้าบิดามารดาอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็จะมีขึ้นให้เลย แต่ถ้าไม่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันมันก็จะเราก็ต้องพิมพ์เอาค่ะ อันนี้ชื่อบิดานะคะ แล้วเราก็มาที่บันทึกตรงนี้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในการเพิ่มประชากรลงในฐานข้อมูลค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ